เนี่ย นอนหลับดีว่าเมื่อคืน
แฮปปี้
ฮ้อนบ่
บ่
เป็นหยังคือบ่ฮ้อน
ธรรมดานี่ล่ะ
โอ้ย ธรรมดาจังได๋เนาะ เปิดแอร์ไหมเบิดจังน้อยดอกกล้วย
สองหน่วย
เอาเอาอีก
ไม่เอาหลายแท้
โอ้ยกินรถกินกล้วยเลยนะมันจะว่าตายไงอายุยืนเอา เอาจักสองร้อยปีไปยัง เอาว่าสองร้อยปี
บ่มันหลายโพด
<laughs> เดี๋ยวจักปี
เอาจัก ร้อยหนึ่งก็พอ
เอาร้อยหนึ่งก็พอ
อืม
เอา ร้อยหนึ่งกับร้อยหนึ่งร้อยเศร้าเลยไปยัง ร้อยเศร้าไปไหนร้อยเศร้าแม่
มันหลายโพด
หลายเตะ โอ้เขาอยู่พันปีผม โม่จักเลยสาวสองพันปีก็ยังมี กิน กำลังหนึ่งเข่าอยู่ กาแฟ กินกาแฟมาแม่
บ่
ท้ายกล่องเลยนะ ยกกล้วยใช้กล่อง ยกขึ้นกล้วย กล้วยยกมือยกขึ้น นั่นละกินโชว์ตัว ตื่นขึ้นมาก็กินกล้วย กินแล้วก็ แล้วก็กินข้าวก็นอน ว้ายสบายจังยังไง ล่ะ กินค่ำ ยังไง เนี่ยครับยาย ดูแลกันตลอดอย่างนี้แหละครับ เอาละคลิปนี้ไว้ก่อน
กะเว้ากะเว้ากะเว้า ว้าว
เสียงกะเว้า กะเว้ากับธรรมชาติแท้ๆพูดอ่ะโอ้
จะจึงจะจึงทหารมาทหารมา
เสียงกะเว้านั่น
ทหารมาแล้ว
ทหารก็มาแล้ว
ทหารแล้ว
แม่ ทหารมาแล้วแม่นี่ข้างหลัง
ทหารองครักษ์แล้วเนี่ยรักษาพระองค์แล้วเนี่ยเพื่อ
กะเว้ากับมี
น่ะ น่ะเนี่ยเพลงอะไรแบบนี้เนี่ยองครักษ์มาแล้วเพลงทำไมองครักษ์ เออ